ไปกินข้าวดีกว่าเนาะ
แม่ครับว่าแต่แม่ทำอะไรกินนะครับวันเนี้ย
โอ้ยวันนี้เนี่ยแม่ชูชีปลาแกงปลาไหลผัดเผ็ดข้างคก
โอ้โอ้โอ้ยนี่แม่ลูกคู่เนี้ยติดกันเป็นดังเมไม่เบื่อบ้างเหรอจ๊ะ
ไม่เบื่อหรอกจ้านานๆทีอาทิตย์หนึ่งได้เจอกัน
โอ้ อาทิตย์ละครั้งเองเหรอ ฉันกับลูกเนี่ย ได้เจอกันทุกวันเลยนะแก
เอ้าลูกแกเรียนในเมืองไม่ใช่เหรอ
เออแต่ว่านี่ไงเทคโนโลยีช่วยเราได้ ฉันน่ะ เห็นหน้าลูกเนี่ยได้ใกล้ชิดทุกวันเลย
แกแน่ใจเหรอว่าได้ใกล้ชิด
เบื่อจริงๆเลยพวกโลเทคเนี่ยฉันอะไปคุยกับลูกดีกว่า
ติด
ลูกขา
ค่ะแม่
ไปเรียนมาเป็นไงบ้างคะ
เหนื่อยสิคะแม่
แล้วกินอะไรหรือยังลูก
ยังเลยค่ะแม่กำลังหิวอยู่เลยเนี่ย
แต่ว่าทำไมอ่ะหนูไม่ค่อยกลับบ้านเลยคะแม่คิดถึงนะคะ
แม่ขาแม่ขาอย่าลืมสิคะว่าเทคโนโลยีช่วยเราได้ค่ะแม่
แต่ว่าแม่อยากกอดหนูนะคะ
แม่ก็กอดสิคะมามามาแม่แม่แม่
อ่ะ
แม่ขาหนูต้องไปคณะก่อนนะคะแม่สวัสดีค่ะแม่ติด
เหมือนช่างอบอุ่นจริงๆเลย อบอุ่น
ลูก แม่ยังไม่ได้
น้อง กินข้าวนักๆนะ เดี๋ยวแม่ป้อน
คุณเห็นไหมนะครับ ว่าเทคโนโลยีสามารถทำให้เรา ใกล้ชิดกัน แม่งูเอ๋ยกินน้ำบ่อไหน แม่งูเอ๋ย กินน้ำบ่อไหน แม่งูเอ๋ย กินน้ำบ่อไหน
ขอบคุณครับ
ครับ
ค่ะสวัสดี ทุกท่านนะคะที่เหลืออยู่นะคะแนะนำตัวเองก่อนนะคะชื่อปริยากมลค่ะจะเป็นผู้อำนวยให้เกิดการพูดคุยเสวนาแลกเปลี่ยนวันนี้นะคะกับ หลายๆท่านที่นั่งมาเดี๋ยวจะทำความรู้จักกันนะคะวันนี้เราจะคุยกันเรื่องเข็มทิศ พิชิตสื่อนะคะเดี๋ยวขออนุญาตแนะนำ ผู้ร่วมพูดคุยนะคะไม่ชอบคำเสวนานะสิทางการมาก พูดคุยเพราะว่า แล้วเหงามากค่ะ เหงามากเพราะว่าทุกท่านอยู่ไกลมากค่ะเวทีใหญ่มากนะคะข้างบน 3-4 คน 5 คนแบบว่าท่านผู้ฟังไกลมากค่ะคือถ้าเกิดว่ามี ท่าทางไม่จริง ถ้ามีเสียงและท่าทางที่ใหญ่โตโอเวอร์เนี่ยให้เข้าใจกันเลยนะคะว่าอยากจะสื่อสารถึงท่านผู้ฟังด้านล่างนะคะ มารู้จักผู้ร่วมพูดคุยวันนี้ก่อนนะคะท่านแรกนะคะจาก พี่บ้องมาจากไหนเมื่อกี้แนะนำแล้วนะคะว่ามาจากจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะกลุ่มแบ่งฝันปันใจค่ะก็ทำงานด้านสื่อเด็กเยาวชนเหมือนกันนะคะมาไกลค่ะมาหลายชีวิตวันนี้นะคะอ่ะขวามือของดิฉันนะคะขออนุญาตไล่ไปจากด้านนี้เลยนะคะ เป็นคุณแม่นะคะคุณแม่ประทุมนะคะจากไหนคะคุณแม่ประทุม
เจ้าสวัสดีเจ้า เจ้าประทุมพวงใจนะเจ้า จากเครือข่ายผู้ปกครองเจ้า
คุณแม่ประทุมพวงใจนะคะเป็นประธานด้วยนะคะเป็นประธานเครือข่ายผู้ปกครองเฝ้าระวังสื่อในพื้นที่ตำบลแม่อ้ออำเภอพานนะคะท่านต่อไปค่ะเป็นตัวแทนของ เยาวชนต้นกล้านะคะชื่อเพราะมากเยาวชนต้นกล้าชื่อน้องอ้นชื่อจริงชื่ออะไรลูก
อ๋อชื่ออภิวัฒน์กันชนะครับผม
อภิวัฒน์กันจีนะเยาวชนนี่อายุเท่าไหร่จ๊ะ หนูอายุเท่าไหร่แล้วตอนนี้
18ครับ
18ยังเยาวชนอยู่เนาะ
ครับเยาวชนเต็มร้อยครับ
อ๋อ มั่นใจวันนี้เยาวชนตัวจริงมานะคะจากต้นกล้านะคะ
จากต้นกล้า
ค่ะส่งไมค์เลยค่ะน้องนั่งต่อกันมาค่ะทางขวามือ
ครับแนะนำตัวเลยใช่ไหมครับ
แนะนำตัวเลยค่ะ
ครับชื่อ ณัฐพลคำจันทร์นะครับชื่อเล่นชื่อณัฐนะครับเป็นผู้ประสานงานโครงการการใช้สื่ออย่างปลอดภัยนะครับในตำบลแม่อ้อนะครับเดี๋ยวการทำงานการใช้สื่ออย่างปลอดภัยในตำบลแม่อ้อเป็นยังไงนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับแล้วเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับเดี๋ยววันนี้นะจะมาเล่าให้ฟังนะครับของตำบลแม่อ้อของเรานะครับผม
ค่ะ เป็นเยาวชนอยู่ไหม
เพิ่งผ่านเยาวชนไปเมื่อ2 วันก่อนนะครับที่เห็นได้นะครับที่กำลัง
อ๋อ
ผูกข้อมือนะครับ
ผูกข้อมือครบรอบเกินเยาวชน
เบญจเพสพอดีครับ
อ๋อ
25วันที่10ครับ
ค่ะขอให้โชคดีค่ะขอบคุณค่ะ ก็เป็นผู้ประสานงานแล้วก็รับผิดชอบโครงการสื่อปลอดภัยหรือ ICT ตำบลแม่อ้อนะคะ ขอเชิญ จะขออนุญาตข้ามท่านนี้ไปค่ะ เราดูตามแนะนำตัวตามอายุไหมนี่ฮะ ขอโทษค่ะเราแนะนำขวามือท่านเลยค่ะ มาไกลเพิ่งมาถึงสดๆร้อนๆจากเชียงใหม่ค่ะ
เสียงก้องเสียงขวัญเสียงมองตามเข้าเสียงคนแบบเท่าเล่าขาดตัวเมืองนะครับผมจ้างนะครับสัมปตอง อยู่เป็นผู้อำนวยการศูนย์ประสานงานสื่อเด็กและเยาวชนภาคเหนือกำลังมาถึงจอมพองนะสัก10 นาทีนะครับสวัสดีครับ
ต่อเลยนะคะ
ต่อเลยค่ะ
ชื่ออ้อมค่ะวรรณพรเพชรประดับนะคะ เป็นคนทำงานด้านเด็กและเยาวชนค่ะ ในภาคเหนือจ้ะ
คุณวรรณพรก็มีหมวกหลายใบนะคะที่ไปทุกที่นะคะไปทุกที่นะคะที่มีงานแต่วันนี้มาในนามของเครือข่ายคนทำงานด้านเด็กและเยาวชนภาคเหนือนะคะมาจากหลายส่วนเลยค่ะท่านผู้ฟังตอนนี้มาจากที่ไหนบ้างคะใครมาจากที่อื่นบ้างนอกจากตำบลแม่อ้อบ้างคะยกมือหน่อยสิคะ
ทำงานค่ะ จ้ะ
ที่ไม่ใช่ตำบลแม่อ้อแต่ว่าอยู่ในเขตเชียงรายอยู่ในเขตเชียงราย
ไม่มีค่ะ
ตรงนั้นมาจากไหนคะ ที่ไหนพะเยาเหรอคะ ที่ไหนนะ เจริญเมืองมันคือที่ไหนนี่ พะเยา พะเยาแล้วคะแล้วฝั่งนี้มาจากไหนคะ พะเยาอ๋อนัดกันมาไหมนี่ ไม่ใช่แล้วรู้จักกันไหม ไม่รู้จักเหรอคะแล้วมาได้ไงอ่ะ มาหน่วยงานใครหน่วยงานไหนครับ อ๋อวิทยุชุมชนใช่ไหมคะด้านหลังล่ะคะด้านหลังมาจากไหนกันบ้างคะ ยกมือเมื่อกี้ จากไหนคะ อ๋อแม่ฮ่องสอน ตรงไหนอีกคนไหนที่ไม่ใช่คนเชียงรายไม่ได้มาจากเชียงรายวันนี้มีไหมคะทางไหนคะทางนู้นทางไหนคะ ลำปางอ๋อไม่ได้มีแต่คนแม่อ้อวันนี้จะมาฟังแม่อ้อเนาะ ที่ไหน อ๋ออุตรดิตถ์ด้วยไหนใครมาจากอุตรดิตถ์บ้างคะ โหหน้ามานะคะ มาจากเชียงใหม่ด้วยนะคะมีใครจากเชียงใหม่บ้างคะยกมือหน่อยสิคะ เชียงใหม่ค่ะ ไม่มีกระจายอยู่ตามซุ้มนะคะเดี๋ยวตอนบ่ายไปซุ้มกันเราเข้ามาคุยกันก่อนดีกว่าว่าวันนี้นะคะก่อนที่แดดมันจะกินหัวพวกเรา
ในชั่วโมงนี้
ในชั่วโมงนี้นะคะ จะขอถาม คุณณัฐพงศ์เพราะว่าวันนี้มันเป็นงานของสร้างสรรค์สื่อดีให้เด็กดูเนาะอยากจะถาม
ค่ะ
ก่อนถึงขออนุญาตนะคะขอต้องถามเพราะว่าเห็นป้ายชื่อตอนแรกจะถามคุณณัฐพงศ์หันไปเห็นป้ายชื่อสร้างสรรค์สื่อดีให้เด็กดูซึ่งจำได้คุ้นๆว่าปีที่แล้วเนี่ยจัดการที่ เชียงใหม่นะคะจังหวัดเชียงใหม่นะคะที่สวนติ้งพาร์คนะคะสี่แยก เขาเรียกสี่แยกอะไรนะจำไม่ได้สี่แยกรินคำนะคะปีนี้เป็นปีที่2นะคะก็สนับสนุนโดยหลายๆหน่วยงานนะคะแต่ว่าในส่วนของปีนี้ที่มาจัดที่ ตำบลแม่อ้อเพราะว่าพื้นที่นี้มีการทำงานเรื่องของสื่อ ICT ชัดเจนมากนะคะว่าสื่อ ICT พูดถึงเรื่องอะไรบ้างนะคะแล้วมันมีการทำงานอย่างไรบ้างนะคะซึ่งในเรื่องนี้เนี่ยจะขอเชิญคุณวรรณพรแลกเปลี่ยนนะคะเพราะว่า เป็นผู้หนึ่งที่เกี่ยวข้องกับวงการด้านสื่อนะคะแล้วก็ วันนี้จะมาพูดภาพรวมว่าเอ๊ะทำไมเรื่อง ICT เนี่ยพูดถึงเรื่องอะไรแล้วภาพรวมของทั่วประเทศเนี่ยเป็นอย่างไรนะคะก่อนที่จะคุยว่าเอ๊ะแล้วมันเกี่ยวข้องกับที่นี่ยังไงคะเชิญค่ะ
ค่ะ ก่อนที่จะพูดถึง ICT เนี่ย เดี๋ยวเช็คก่อนดีกว่าคนที่อยู่ในบริเวณนี้นะคะที่กำลังฟังเวทีการพูดคุยนี้อยู่เอางี้ดีกว่าขอเช็คนะคะว่าบ้านไหนที่มีทีวี มากกว่า1เครื่องขอยกมือหน่อยค่ะบ้านไหนที่มีทีวีมากกว่า1เครื่องยกมือเลยค่ะ มากกว่า1เครื่องนะคะนั่นหมายถึงมี2เครื่อง3เครื่อง
ฝั่งซ้ายค่ะฝั่งซ้าย
อ่ะ ฝั่งซ้ายนะคะแล้วก็ฝั่งโน้นแสดง
อยู่ตรงกลาง
ที่เหลือมีทีวีในบ้านละ1เครื่องยกมือค่ะบ้านละ1เครื่อง ก็ยังมีอยู่บ้างเยอะอยู่เหมือนกันนะคะสองเครื่องนี่ก็จะน้อยๆบ้านไหนที่มีคอมพิวเตอร์หนึ่งชุดจะเป็นคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะหรือคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กอะไรก็ได้ค่ะ ยกมือขึ้นค่ะ ขอเช็คก่อนขอเช็คก่อน โอ้คอมพิวเตอร์
ฝั่งนี้มีเยอะมากเลยอ่ะ
ฝั่งนี้มีเยอะมากนะคะ อันนี้ก็มีนะคะ มีคอมพิวเตอร์เอาละ อันนี้เช็คเป็นบ้านเนาะก็มีทีวีมีคอมพิวเตอร์
ค่ะ
ใครที่มีโทรศัพท์มือถือบ้างในที่นี้ยกมือขึ้นค่ะ ยกมือขึ้นเลยค่ะ โทรศัพท์มือถือ ยกมือขึ้นเลยค่ะ ยกมือขึ้นเลยค่ะอ๋อเยอะอยู่เหมือนกันนะคะไอ้ที่ไม่ยกนี่หมายถึงอะไรคะมีดาวเทียมเป็นของตัวเอง มี
ไม่ได้ถามไงว่ามีมือถือกี่เครื่อง
เอาแค่มีมือถือก็แล้วกันนะคะ เท่าที่เช็คเนี่ยพูดถึงว่า ICT เนี่ยมันเป็นสื่อทุกชนิดนะคะ สื่อที่มันเป็นอิเล็กทรอนิกส์ไม่ว่าจะเป็นทีวีเนาะเป็นคอมพิวเตอร์หรือเป็นโทรศัพท์มือถือ อย่าว่าแต่สถานการณ์ที่มันเกี่ยวข้องกับเด็กเลยค่ะ ปัจจุบันนี้คนทั่วไปเนี่ยเกี่ยวข้องกับ ICT ทั้งนั้นทั้งนั้นเลยนะคะ ปัจจุบันนี้เชื่อได้เลยว่าตอนนี้ถ้าสัญญาณดาวเทียมบริษัทไหนก็ตามถ้าดับที่แม่อ้อเนี่ยโทรศัพท์มือถือเนี่ยจะกองที่นี่ประมาณ 400 กว่าเครื่องเพราะว่าคนที่มาที่นี่มีประมาณ 400 กว่าคนคิด แล้วก็แน่ ๆ เลยเนี่ยหนึ่งคนเนี่ยจะต้องมีอย่างน้อยหนึ่งเครื่องนะคะ คำถามก็คือว่าทำไมต้องเอาเรื่องของ ICT มาเช็คกันว่าเอ๊ะใครมีหรือไม่มี ปัจจุบันนี้ในเรื่องของ ICT เนี่ยมันเข้ามาอยู่กับตัวทุกคนนะคะ
คุณวรรณภาคะก่อนเราไปไกลกว่านี้ ICT คืออะไรคะเผื่อว่าท่านผู้ฟังที่ไม่ได้เข้า ไม่ได้ร่วมในโครงการเนาะ
ICT เนี่ยขออนุญาตนะคะ เพราะว่า มันเป็นคำย่อของคำคำหนึ่งแต่อ้อมจำไม่ได้ แต่จริง ๆ แล้ว ICT เนี่ยมันเป็นอะไรนะน้องนัท ให้น้องนัทเป็นคนตอบ
จริงๆแล้วนะครับ ICT ย่อมาจากตัว I นะครับก็ Information
Information
นะครับ ตัว C ก็ Communication นะครับ T ก็เทคโนโลยีนะครับ เทคโนโลยีที่ติดต่อสื่อสารกันครับผม
ค่ะ
อ๋อค่ะ
Information Technology Communication ก็ คือเทคโนโลยีที่ใช้สำหรับติดต่อสื่อสารกันนะคะ โทรทัศน์ก็คือ ICT วิทยุก็คือ ICT โทรศัพท์มือถือก็คือ ICT นะคะ คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กหรือคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะก็คือ ICT นะคะ เป็นอุปกรณ์สื่อสารที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์ อันนี้เขาเรียกว่า ICT ฉะนั้นถามว่า ICT มันมีบทบาทมีผลกระทบกับคนทั่วไปแม้กระทั่งคนแม่อ้อ คนเหมืองง่า คนห้วยแก้ว คนแม่แก้วเนาะหรือเปล่ามันมีอยู่ทุกเพศทุกวัยนะคะ ถามว่าปัจจุบันนี้ ICT มันมีผลกระทบอะไรกับเด็กบ้าง ถ้าพูดถึงเรื่องของโทรศัพท์มือถือ ตอนนี้มีผลกระทบก็คือว่าคลื่นโทรศัพท์มือถือนะคะ มีผลต่อสมองของเด็กเนาะ มีผลต่อสุขภาพร่างกายของทุกคนนะคะ ปัจจุบันนี้ เรื่องของโทรศัพท์มือถือนะเอาโทรศัพท์มือถือก่อนเนาะโทรศัพท์มือถือทุกคนมีอยู่กับตัวนะคะเด็กที่ใช้โทรศัพท์มือถือบ่อยๆเนี่ยมันจะมีอัตราในเรื่องของความจำของเด็กจะลดลงนะคะเรื่องของการระบบการตัดสินใจของเด็กก็จะลดลงถามว่ามันมีผลกระทบกับเด็กหรือเปล่ามีผลกระทบกับผู้ใหญ่ด้วยค่ะผู้ใหญ่บางคนที่ชอบพกโทรศัพท์มือถือไว้ที่เข็มขัดเนี่ยแหละค่ะคลื่นโทรศัพท์มือถือเนี่ยมันจะเปิดอยู่ตลอดเวลาเนาะมันจะรับสัญญาณดาวเทียมตลอดเวลาฉะนั้นเวลาโทรศัพท์มือถือเนี่ยอยู่ที่เอวหรือว่าอยู่ที่เข็มขัดนี่ผู้ใหญ่ชอบเอาไปเหน็บกันนะอันนี้จะมีผลกระทบต่อเรื่องของสุขภาพเรื่องของถ้าเป็นผู้หญิงก็จะเป็นเรื่องของมดลูกเรื่องของมะเร็งนะคะเรื่องของผู้ชายก็จะเป็นเรื่องของ รังไข่ก็จะมีประสิทธิภาพลดลงนะคะการมีลูกก็จะยากขึ้นอันนี้เป็นเรื่องของสุขภาพทีนี้เราจะข้ามเรื่องสุขภาพไปทีนี้ถามว่า ICT เนี่ยมันเกิดขึ้นมาแล้วมันเกิดทำไมมันต้องเกิดงานนี้ขึ้นมาจะขอพูดเชื่อมโยงอย่างนี้ค่ะเรื่องของ ICT ที่มีผลกระทบปัจจุบันนี้ในเรื่องของ เด็กที่อยู่กับสื่อนะคะโดยอัตราเฉลี่ยสื่อทุกชนิดเนี่ยเราไม่นับเป็นทีวีวิทยุหรือว่าคอมพิวเตอร์ถ้าพูดถึงสื่อ ICT ที่มีอยู่ในปัจจุบันเนี่ยเด็กและเยาวชนเนี่ยค่ะมี การดำเนินชีวิตอยู่กับ ICT ทั้งหมดเนี่ยอย่างน้อยวันละ8ชั่วโมงนะคะอย่างต่ำเลยนะคะ8ชั่วโมงที่เด็กและเยาวชนต้องคลุกคลีกับพวกนี้
รวมทุกสื่อ
รวมทุกสื่อค่ะรวมทุกสื่อแต่ว่าสื่อไหนจะมากจะน้อยก็ว่ากันไปอีกทีอย่างน้อยนะคะ8ชั่วโมงสถิติเมื่อ2ปีก่อนเนี่ยประมาณ4ชั่วโมงนะคะประมาณปี52ตอนที่เราเก็บ
อ๋อค่ะ
คนทำงานด้านเด็กเก็บสถิติของ กลุ่มเด็กและเยาวชนตั้งแต่13ถึง24ปีเนี่ยอยู่กับเด็ก ICT เมื่อปี52เนี่ยแค่อยู่แค่4ชั่วโมงนะคะปีนี้ปี54เนี่ยเพิ่มขึ้นอีก1เท่าคือ8ชั่วโมงคำว่า8ชั่วโมงมันเกิดขึ้นได้ยังไงนั่นหมายถึงว่าเทคโนโลยีปัจจุบันนี้มันก้าวไกลและขยายผลได้เยอะมากปัจจุบันนี้ราคาโน้ตบุ๊กก็ลดลงใช่ไหมคะมือถือก็ถูกลงเดี๋ยวข้ามฝั่งไปซื้อแม่สายก็ได้แล้วอย่างเงี้ยทีนี้ในเรื่องของเทคโนโลยีที่มันเข้ามาแล้วราคาถูกลงผู้ปกครองก็ซื้อให้เด็กได้ง่ายเด็กก็ใช้ได้ง่ายเหมือนกับละครแม่งูเอ๋ยเมื่อกี้ค่ะเทคโนโลยีมันช่วยคุณได้ทั้งหมดแต่ว่ามันไม่สามารถช่วยได้ในมุมของความอบอุ่นความใกล้ชิดผูกพันในครอบครัว มันช่วยให้แค่ติดต่อสื่อสารมันเหมือนกับเรื่องของ การเชื่อมโยงการติดต่อสื่อสารกันอย่างเงี้ยนะคะพอเทคโนโลยีมันหาซื้อง่ายราคาถูกลงผู้ปกครองซื้อให้เด็กได้ง่ายความต้องการของเด็กก็มากขึ้นนะคะผู้ปกครองก็อยากตามใจเด็กก็ซื้อให้เด็กแต่ว่าสิ่งที่มันกระทบก็คือว่าปัจจุบันเด็กและเยาวชนวิเคราะห์ไม่เป็น นั่นหมายถึงว่า เด็กและเยาวชนเล่นอินเทอร์เน็ตแล้วถูกล่อลวงเยอะขึ้นตอนนี้นะคะในเรื่องของคนหายเรื่องของการถูกล่อลวงทางผ่านสื่อออนไลน์เนี่ยเยอะขึ้นมูลที่กระจกเงาก็เก็บสถิติแล้วก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้วก็มีคนแจ้งคนหายเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้วพอเราไปสืบค้นมาว่าคนหายสาเหตุส่วนใหญ่ก็เกิดจากอะไรก็เกิดจากสื่อ ICT นี่แหละค่ะถามว่าสื่อ ICT มันเป็นเรื่องของการเล่นเน็ตอย่างเดียวหรือเปล่าไม่ใช่คือบางทีเด็ก2คนเล่นอินเทอร์เน็ตกันระหว่างจังหวัดก็นัดพบกันแต่คำว่านัดพบกันเขาไม่ได้นัดพบกันเฉพาะ เล่นอินเทอร์เน็ตแต่เขาใช้โทรศัพท์